สวัสดีค่ะจาก KR Smart Car ค่ะวันนี้ก็อยู่กับน้องมุก KR Smart Car นะคะก็มีรถสวยๆมารีวิวนะคะให้ลูกค้าได้รับชมกัน1คันนะคะ เป็น Toyota Revo Captia นะคะคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะรุ่นปี 2022 นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2,400 cc NT นะคะ นี่เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะคะใครที่สนใจหาเกียร์ออโต้รุ่นนี้อยู่ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมหรือขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพสวยๆนะคะตำหนิแทบไม่มีเลยสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์ประมาณ 81,590 กว่ากิโลนะคะเป็นรถ มือเดียวป้ายแดงมาเลยนะคะส่วนสภาพ ด้านหน้ากระจังหน้าสวยๆไม่มีตำหนิใดๆเลยนะคะนี่ ด้านหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้าหมูป่าเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะได้เป็นสีเทานะคะ ลงเล่มสีเทาเลยสีเดิมศูนย์นะคะแล้วก็คันนี้จะได้ ยางใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ ยางใหม่ปี 25 เลยนะคะทางร้านดูแลให้เรียบร้อยเปลี่ยนยางตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วเรียบร้อยนะคะ ยางใหม่ปี 25 4 เส้นเลยก็ออกไปใช้งานกันยาวๆนะคะ สภาพโดยรวม ก็ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะคะ ตอนนี้รถยังไม่เสร็จนะคะลูกค้าเดี๋ยวรอไปถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ที่ศูนย์ก็พร้อมขายได้แล้วนะคะใครที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้ รถปี 2022 เดี๋ยวจะต้องมาเก็บรายละเอียดความสะอาดกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ มีรับประกันโครงสร้างให้นะคะแล้วก็มีใบตรวจสภาพจากบริษัท Good Inspection ให้ด้วย คันนี้ก็ขึ้นเว็บไซต์รถโดนใจนะคะรถสวยเกรด A นะคะ นี่ รถสวยเดิมๆเลยค่ะคันนี้น่าใช้งานมากที่สำคัญเป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู เดี๋ยวเหลือสปาเบาะนะคะสปาภายในก็จะเป็นเหลือสปาพรมสปาเบาะให้นะตรงนี้นะคะ นี่เกียร์ออโต้ค่ะ มีจอทัชสกรีน มีบลูทูธนะคะ เรียบร้อยแล้วสำหรับ รุ่นนี้เนาะ นี่เลขไมล์ 81,000 กว่าโลค่ะตอนนี้เป็น 81,704 กิโลแล้วนะคะวิ่งไปเช็คระยะเดี๋ยวจะเหลือไปถ่ายน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องที่ศูนย์นะคะ นี่ดูแลให้ครบหมดแล้วด้านในจะเป็นเบาะผ้า สวยๆแบบนี้เลย นะเหลือสปาภายในให้นะคะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ เต็มร้อยเลยนะคะคันนี้ ภายในไม่มีขาดนะคะ สวยงาม ผิวดีๆเลยค่ะรถเดิมๆ1คันเลยแล้วก็เกียร์ออโต้ตอนนี้ตัวเตี้ยจะมีเป็นคันนี้คันเดียวนะคะ ก่อนหน้านี้ขายสีดำไป นะคะ ก็มีเติมเข้ามาเพิ่งจะได้มา1คันถ้วนเนาะ ปี 22 ค่ะรุ่นครบรอบ 60 ปีโตโยต้านะคะตรงรุ่นแน่นอน นี่ เราได้ยางใหม่แล้ว4เส้นนะคะยังไม่พอเบิกแม็กไลเนอร์ ของใหม่ให้ด้วยนะคะคันนี้ก็หลายตังค์นะอันนี้ แม็กไลเนอร์ใหม่เลยนะคะเบิกใส่ให้แล้วเรียบร้อย ยางใหม่4เส้นค่ะ นี่สวยงามแล้วก็ช่วงล่างไม่มีผุนะคะไม่มีสนิมคัสซีเงาๆแบบนี้เลยดำๆเลยนะคะ เช็คได้ท่อพักก็เงาๆแบบนี้เลย ส่วนเรื่องผิวค่ะผิวดี ไม่มีร่องรอยเลยนะคะนี่ เกียร์ออโต้เลขไมล์ 80,000 กว่าค่ะลูกค้าสภาพดีๆแบบนี้ถือว่าคุ้มกับราคานะคะเพราะว่าคันนี้ได้มาในราคาที่ดีมากๆเนาะ ปี 22 ด้วยเลขไมล์ไม่ถึงแสนโลด้วยนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้น้ำมันเกียร์ให้มีรับประกันหลังการขายให้นะคะยางเปลี่ยนใหม่ให้แล้วเดี๋ยวขัดสีเคลือบเงาให้อีกรอบหนึ่งเนาะ นี่ราคาก็จะไปเท่ากับ เกียร์ธรรมดาเลยนะคันนี้เฮียเปิดราคาแบบโปรโมชั่นให้เลยแต่ว่าเราก็จะได้เห็นก่อนใครเลยนะก็จะมาอัปเดตรถใหม่ๆแบบนี้ให้ลูกค้าช่อง YouTube น้องมุกน้องฟลุ๊ค KR นะคะให้ดูก่อนใครเลยเนาะ ก็จะได้เห็นได้จองก่อนนะคะหรือว่าเก็บไว้พิจารณาก็ได้นะคะ มากันต่อที่ ห้องเครื่องกันบ้างนะคะไล่ตั้งแต่ฝากระโปรงมาเลยนะคะ น็อตเนี่ยไม่ได้แกะไม่ได้ถอดเลยนะคะน็อตสวยๆนี่ ซีลกาวสวยๆเลยนะคะฝากระโปรงเดิมโตโยต้าแบบนี้นะแล้วก็มาดูด้านข้างค่ะไม่มีแตกนะคะ พลาสติกไม่มีแตกเลยสวยๆเลยพลาสติกตรงนี้ก็ยังอยู่นะคะ เบรก ABS ค่ะท่อเดิมๆนะคะคันนี้ นี่ข้างเครื่องค่ะใสๆแบบนี้เลยเราทำความสะอาดกันทุกจุดนะคะ ก็เราก็จะมีรีวิวในหลายสไตล์ก็จะเป็นรีวิวรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างนะก็จะเห็นสภาพดิบๆเลยแต่ก็จะรู้ที่มาที่ไปของรถนะคะว่าอะสภาพเข้ามาเป็นยังไงเนาะตรงนี้ก็จะเป็นอีก ขั้นตอนหนึ่งในการรีวิวก็คือรีวิวรถพร้อมขายกำลังจะขึ้นขายนะคะสภาพก็จะต่างจากวันแรกที่เราให้ดูรถลงเทรลเลอร์นะคะเรื่องของสภาพไม่ต่างค่ะแต่ว่าก็จะเพิ่มเติมคือสะอาดขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องท่อเรื่องน็อตเนี่ยดูแลให้หมดนะคะเคลือบเงาให้หมดนี่ อยู่ที่เดิมทั้งหมดค่ะลูกค้า นี่ ดูแลให้หมดนะคะคานหน้าเดิมค่ะเห็นไหมคะ R L อยู่เหมือนเดิมนะคะคานหน้าเดิมๆไม่มีเข้าหน้าไม่มีอุบัติเหตุมานะคะ มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้1ปีหรือว่า 20,000 กิโลแล้วแต่ระยะใดถึงก่อนนะคะ เครื่องเกียร์กล่อง ECU เนาะแบตเตอรี่ก็มีรับประกันให้นะคะ คือลูกค้าออกไปเนี่ยใช้งานอย่างเดียวเลยเนาะ นี่รถปี 2022 ค่ะซูมกันให้เห็นชัดๆสามารถนำเลขเครื่องเลขตัวถังเช็คศูนย์ได้นะคะ รถไม่แท้ค่ะประวัติเดิมศูนย์นะคะ สวยมีรับประกันให้ค่ะลูกค้ามีเล่มพร้อมโอนให้ค่ะ ซื้อรถที่ KR Smart Car หายห่วงแน่นอนนะคะรถต้องประวัติดีซื้อไปก็คือคุ้มค่ากับราคาแน่นอนนะคะ นี่ สวยๆสามารถให้ดูได้ทุกจุดค่ะ เดี๋ยวเหลือเก็บภายในแล้วก็เข้าศูนย์อีกนิดนึงนะคะก็เสร็จแล้วแต่ถ้าใครที่สนใจมองหารุ่นนี้อยู่แล้วอยากได้รถใช้งานนะคะก็สามารถโทรมาก่อนได้เลย เนาะ คันนี้นะคะเปิดราคาอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นนะคะซื้อสดสามารถจบได้ในราคานี้เลยไม่มีบวกแวต 7% นะคะของ KR Smart Car เนาะทางร้านดูแลออกค่าแวต 7% ให้ลูกค้าค่ะแล้วก็ฟรีค่าโอนค่าดำเนินการนะคะ ถ้าซื้อสดใช้แค่บัตรประชาชน2ใบเท่านั้นนะคะหรือว่าซื้อผ่อนก็ไม่มีบวกค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะแถม ในเรื่องของประกันช่วยเหลือฉุกเฉินให้ทั้งซื้อสดและซื้อผ่อนนะคะ นี่ รถสวยๆดูกันไปเรื่อยๆได้เลยนะคะเผื่อว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด ไม่สามารถเข้ามาดูรถที่ร้านได้นะคะ จะแผ่นให้ดูได้ทุกจุดค่ะ ซื้อผ่อนก็ใช้สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะ statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็เอกสารที่มาที่ไปของรายได้ค่ะ จะใช้เป็นหนังสือรับรองหรือสลิปเงินเดือนก็ได้ ถ้าทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวก็จะใช้เป็นสัญญาจ้างค่ะ หรือว่าจะเป็น 50 ทวิ หรือเอกสารต่างๆนะคะ หรือการเกษตรก็ใช้แค่สมุดเล่มเขียวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ พนักงานบริษัทตอนนี้ทำสัญญา 3 ชั่วโมงรับรถได้เลยนะคะ พนักงานบริษัทถ้ารับเงินสดนะคะ ขอมีประกันสังคมเนาะก็สามารถออกรถได้ หรือทำงาน ข้าราชการอายุงาน 4 เดือนขึ้นไปก็สามารถออกรถได้เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ รายได้นะ ถ้าซื้อผ่อนรายได้ 15,000 ขึ้นไป สามารถซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำนะคะ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ค่าโอนภาษีพรบนะคะ ดูแลให้หมดเลย นี่ ผิวดีทุกจุดค่ะลูกค้าดูร่องรอยเนี่ย ตรงนี้จะมีปัญหามากเนาะถ้ารถแบบ ตากแดดมากๆค่ะ ก็จะซีดตรงนี้ จะมีปัญหา แต่เนี่ยก็คือเราเก็บรายละเอียด คราบกาวอะไรให้หมดเลยนะ ดูดีมากค่ะลูกค้า และดูผิว นี่ สามารถให้ดูได้เลยนะนี่ไม่มีปกปิดนะลูกค้าดูความเงาของตัวรถนะคะ หรือไม่ก็ดูนี่เรื่องสีค่ะลูกค้าเราทำความสะอาดกันแบบนี้เลยนะคะ ทุกซอกทุกมุมหายห่วงแน่นอน ช่วงล่างเดิมๆนะคะ มก.อยู่ครบค่ะ ทุกจุดคือครบหมด พาดูเรื่องของเบลต์กันนิดนึงค่ะ ว่าปี 22 แท้ไหมนะ คันนี้เป็นรถปี 22 แท้นะคะ ลูกค้านี่ดูตรงนี้ได้เลยนะคะ อิน 2022 ราคาย้ำอีกทีค่ะ 469,000 บาทนะคะ ราคาถือว่าถูกมากๆนะคะ รถปี 22 เลขไมล์ประมาณ 80,000 โลนะ นี่ สวยๆนะคะ พวงมาลัยเนี่ยไม่มีแตกเลยนะคะ ใช้งานน้อยมากค่ะ ดู เกียร์ออโต้นะคะ อย่างที่แจ้งอาจจะมืดนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ พอรถต้องประจำจุด เพื่อจะรอเข้าศูนย์วันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้หยุดเนาะ อาจจะเป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ก็เข้าศูนย์ให้ นี่ ร่องรอยการใช้งานค่ะ ไม่โทรมนะคะ รถดีคันนี้ได้ของแถมอย่างที่บอกนะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะคะยางใหม่4เส้นแม็กไลเนอร์ใหม่1ชุดนะคะภาษีพรบ คือออกไปลูกค้าก็ใช้งานอย่างเดียวค่ะลูกค้าครบหมดแล้ว ตำหนิไม่มีนะคะตำหนิใดๆไม่มีเลย เรามีรับประกันอุปกรณ์ชิ้นส่วนอะไหล่นะคะถ้าสมมติเนี่ยไฟแตกเราเบิกของใหม่ให้เลยนะอะไหล่ต่างๆมีปัญหาคือเราเบิกใหม่ให้เลยนะคะ นี่ท่อพักเงาๆแบบนี้เลยอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเกียร์ออโต้เนี่ยคนจะหากันเข้ามาเยอะแล้วก็ ไปไวนะคะ พอเมื่อวานเนี่ยถ้าใครได้ติดตาม รถกระบะตอนเดียวรถบ้านเลขไมล์ 3,000 โลตอนนี้ติดจองซื้อสดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าเดินทางมาจากบางบัวทอง มาเมื่อเช้านะคะก็ตัดสินใจจบสดเลยทันทีนะคะ ลูกค้าถามคันแรกเลยว่าเราออกแวตให้ไหมนะคะเราก็แจ้งเลยว่าค่าแวตดูแลให้หมดลูกค้าก็สบายใจนะคะ มาดูรถแล้วมาลองขับแล้วโอเคเนาะ ภาษีค่ะหมด 22 กรกฎาคมนะคะเดี๋ยวเราต่อให้ใหม่1ปีเลยค่ะภาษีพรบเนาะ หายห่วงเลยนะคะสภาพดีผิวดี นี่ด้านหน้าผิวดีนะคะ คันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวพาดูนิดนึงคันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันเปิดราคา 549,000 บาทนะคะรถปี 2021 เกียร์ออโต้ 1.9Z ถ้าเห็นก่อนหน้านี้ก็คือจะเปื้อน เนาะที่รถเข้าใหม่เคยพาดูแล้วบางท่านก็อาจจะมองภาพไม่ออกนี่สปากันแบบนี้เลยค่ะลูกค้า เลี่ยมๆแบบนี้เลยนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะดูแลทุกจุดเนาะ สะอาดแน่นอน นี่ เช็คให้หมดนะคะช่วงล่างเนี่ยสำคัญนะต้องไม่ผุนะคะไม่เป็นสนิมก็จะ พ่นกันสนิมให้เนาะทุกคันก็ดูแลให้เลยเขาก็ต้องเดินวนนะดูทุกจุดว่าตรงไหนมีสกปรกอีกไหมนะคะเปื้อนตรงไหนเขาก็จะ ดูแลให้ทุกจุดเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์ 90,000 ถ้าใครได้เห็นนะตอนที่ยังไม่เสร็จนะคะเลขไมล์ประมาณ 90,000 กว่าโลค่ะ เป็นรุ่น Z นะคะราคานี้นะบางท่านก็จะบอกว่าโอ้ทำไม ปี 21 ราคาสูงจังคือไม่ใช่รุ่น LDA นะคะแต่จะเป็นรุ่น Z เนาะ สภาพประมาณนี้หนูก็ว่าโอเคนะคะเกียร์ออโต้ด้วย ก็ 98% ได้เลยค่ะ เราจะเน้นเรื่องความสะอาดเป็นหลักเลยนะคะลูกค้า อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูหน้าปัดเรือนไมล์ของตัว Z นะคะ ถ้าตัว Z เนี่ย หน้าปัดเรือนไมล์เขาจะสวยมากๆนี่ นี่ 92,000 นะคะ เลขไมล์น้อยมากๆ คันนี้เช็คศูนย์ตลอดนะคะ ฝากไว้ด้วยตอนนี้ยังไม่ติดจองนะคะ เผื่อท่านใดที่กำลังมองหารถ Highlander ตัวสูงคันนี้ก็ตอบโจทย์อีกหนึ่งคัน ได้เป็นเบาะหนัง ไม่ได้ทำสีเลยนะคะ ล้างขายได้เลย เพราะว่าเราเพิ่งลงคลิปไป ไม่กี่วันนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าคันนี้สวยเดิมตั้งแต่แรกที่เรารีวิวให้ชม ก็ เป็นคำตอบหนึ่งนะว่าทำไมถึงต้องชอบรีวิวรถที่เปื้อนๆเพิ่งลงเทรลเลอร์ คือลูกค้าจะได้เห็นประวัติตั้งแต่แรกเลยว่าลงรถเทรลเลอร์มาเนี่ยสวยตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ก็จะได้มั่นใจด้วยว่า KR Smart Car ไม่ได้ขายรถแบบย้อมแมวนะคะ หรือนำรถซากรถมีประวัติไม่ดีมาขายนะคะ แล้วก็ราคาก็สมเหตุสมผลเนาะคันนี้พี่ดูทะเบียนไว้นะคะ 267 นะคะ ยังไม่จองนะ เปิดที่ 549,000 บาทอยู่ต่างจังหวัด ส่งรถให้ฟรีนะคะ ราคานี้ทั่วประเทศเลย หรือถ้าท่านใดที่ สะดวกเข้ามารับรถที่ร้านนะคะ หนูให้ราคาพิเศษเลยค่ะ 529,000 บาท ขอจบราคานี้ไม่บวกแวตพร้อมโอนนะคะ ลูกค้า ให้ทั้งสดทั้งผ่อนเลยนะคะ 529,000 บาทนะ แต่ว่าถ้าจะส่งรถก็ 549,000 บาทตามราคาหน้าป้ายเลยนะคะ ลูกค้า เนาะ หน้าป้ายจะตั้งอยู่ที่ 549,000 บาทนะคะ เรื่อง คุณภาพนี่ ความสะอาดนะคะ ดูเป็นหลักได้เลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูนี่ เช็คหมดค่ะ กล้องหลัง เช็คไฟ เช็คทั้งหมดค่ะลูกค้า เริ่มเช็คไฟแล้วนะคะ กว่าจะได้ขึ้นขายแต่ละคันค่ะลูกค้าเช็คแล้วเช็คอีกนะ เจ้าของเดิมก็ติดเซ็นเซอร์หน้าและเซ็นเซอร์ท้ายมาให้แล้วนะคะ 1.9Z ก็มีกล้องมองหลังให้แล้ว มี Carryboy ให้ด้วยนะ จบราคานี้สวยค่ะ ได้รถสวยๆไว้ใช้งาน มีรับประกันให้ มีเล่มพร้อมโอนให้ ออกรถไปก็ มีรับประกันให้นะคะ หายห่วงเลยว่าจะได้รถขายตามสภาพ เนาะ
ที่พี่ป้อมพี่โต๊ะร้องอยู่ตอนนี้เลย
นี่นะคะ
เราต้องเหนียวนะ
ฝากไว้ด้วย 2 คัน เกียร์ออโต้วันนี้ก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะคะ
ด้วยเวลาไม่มากนะ น่าจะดีกว่า
549,000 บาทนะคะ แล้วก็คันโน้นนะ 469,000 บาทนะคะคันนี้นะ ใครสนใจก็ติดต่อน้องมุกมาได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์มาที่ kry009 นะคะ หรือแอดเบอร์มาได้เลย ก็จะขึ้นไลน์เช่นเดียวกันนะคะ มาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีรถรุ่นไหนมารีวิวอีกเดี๋ยวจะรีบแจ้งนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ